มีน พีรวิชญ์ตอบแล้วโดนโยงมือที่3 ทำฟ้าเฟิดเลิกกัน ก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนคลับฮือฮาและช็อกอย่างมาก หลังนักแสดงสาวฟ้า ให้สัมภาษณ์เปิดใจทั้งน้ำตาว่าเลิกลากับนักร้องหนุ่มเฟิด หรือเฟิด สล็อตแมชชีน หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 7 ปีแล้ว ซึ่งสร้างความเสียดายให้กับแฟนๆ อย่างมาก ล่าสุดมีข่าวเมาท์ออกมาว่า ที่สาวฟ้าตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กันมา เพราะมาสนิทและกิ๊กกักกับหนุ่มหล่อมีนพีรวิชญ์ งานนี้พอเจอเจ้าตัวหนุ่มมีน เจ้าตัวก็เล่าให้ฟังว่า เรื่องข่าวที่ออกมา ผมยืนยันว่าไม่ได้เป็นมือที่3จริงๆ ผมว่าเรื่องแบบนี้ผมไม่ทำแน่นอน แต่ที่คนคิดแบบนั้นอาจจะเพราะว่าเล่นภาพยนตร์ด้วยกัน ก็เลยดูเหมือนจะสนิทกันมากกว่า ตามบทคือเราต้องชอบเขาก็เลยคุ้นเคยกัน ภาพที่ออกไปเลยดูเหมือนสนิทกันมาก แต่ผมไม่ใช่มือที่3 ทำให้เขาเลิกกันแน่นอน ผมคงไม่ทำแบบนี้แน่ๆ